วิวนี้อีกไม่นานก็จะหายไป เพราะที่ยืนอยู่นี่จะเป็นบ้านพัก ก็จะมีฟาร์มไก่ มีป่าไผ่ แล้วก็ทุ่งนาอันเขียวขจี ฝั่งโน้นก็จะเป็นป่าไผ่ แล้วก็สวนส้ม สุดโน้นก็จะเป็นสวนกล้วย ฟาร์มไก่ ป่าไผ่ คลอง สวนบักสีดา ก็คือสวนฝรั่งนั่นเอง บรรยากาศ อากาศลมโชย รถวิ่งผ่านทั้งคืน เพราะมันเป็นเส้นทางไปเที่ยวนั่นเอง จานซื่อฟานเป็นชิงช้าใหญ่ นี่แหละที่เราอยู่ อีกไม่นานก็จะเปลี่ยนไป แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ สวยงาม